พูดไม่ได้ ขายไม่เป็น อยากทำธุรกิจออนไลน์ทำได้หรือเปล่า อ๋อ ได้สิครับ เพียงคุณสมัครเป็นสมาชิกโฟไลท์ขายอาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันที่กำลังเป็นที่นิยมซื้อกินซื้อใช้กันอยู่ในขณะนี้ คุณจะได้รับเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ที่จะพูดจะขายพร้อมส่งสินค้าถึงมือลูกค้าแทนคุณโฟไลท์วิทยุออนไลน์เป็นออนไลน์ work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ รีบๆมารับโอกาสกันหน่อยนะครับ เพราะนี่คือโอกาสดีๆ แถมเป็นของฟรีอีกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคย ก็นำเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน คุณผู้ฟังครับสถานการณ์ทุกวันนี้การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นทุกคนต้องมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงถึงจะอยู่รอดกันได้นะครับ ผู้คนส่วนมากก็ต้องการอยากที่จะฉีดวัคซีนกันนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำท่านก็คืออย่าลืมการดูแลในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินก็มีส่วนสำคัญในการที่จะเสริมทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกผักผลไม้ที่จะให้แร่ธาตุและสารอาหารรวมทั้งวิตามินต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อระบบภูมิคุ้มกันโดยตรง ผลไม้ให้วิตามินซีซึ่งเป็นกำลังหลักในการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันที่หาได้ง่ายที่สุดนะครับ ส่วนมากก็จะมีในผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวหรือในส่วนของผักสีเขียวอื่นๆ หนึ่งในการเสริมภูมิคุ้มกันโดยตรงที่อยากจะแนะนำคุณคุณได้รู้จักกันนั่นก็คือน้ำผลไม้ผง RIOVIDA STIX น้ำผลไม้ผง โฟไลท์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ RIOVIDA STIX อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระจำพวก antioxidant นะครับแล้วก็พวกอิเล็กโทรไลต์ในรูปแบบของผลไม้ผงที่พกพาง่ายสะดวกสบาย หนึ่งซองกับน้ำหนึ่งแก้วให้รสชาติที่อร่อยพร้อมกับสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันจากนมน้ำแรกของแม่หรือคอลอสตรุมนะครับคุณสมบัติหลักของ RIOVIDA STIX ก็คือมีสารกระตุ้นภูมิคุ้มกัน โฟไลท์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ที่ผ่านการรับรองรวมอยู่ในหนึ่งซองหกร้อยมิลลิกรัมนะครับน้ำผลไม้ผง RIOVIDA STIX ประกอบด้วยส่วนผสมที่ให้สารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพและส่งเสริมสุขภาพโดยรวมให้ดีขึ้นและยังสนับสนุนไปจนถึงเรื่องของหัวใจและก็สร้างความยืดหยุ่นของหลอดเลือดให้กับร่างกายนะครับน้ำผลไม้ RIOVIDA STIX เป็นแหล่งอิเล็กโทรไลต์ที่มีรสชาติที่ยอดเยี่ยมเพื่อการสนับสนุนระบบประสาทและการทำงานของกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะครับที่สำคัญน้ำผลไม้ RIOVIDA STIX ไม่มีสารให้ความหวานไม่มีสารไม่มีสารแต่งกลิ่นสีและไม่มีสารกันบูดนะครับซึ่งประกอบไปด้วย โฟไลท์ Transfer Factor ที่ผ่านการรับรองเพื่อเพิ่ม ไอ คิว ให้กับระบบภูมิคุ้มกันของคุณนะครับโดย โฟไลท์ Transfer Factor ก็จะประกอบไปด้วย Ultra Factor Nano Factor Ovo Factor ก็จะรวมอยู่ใน โฟไลท์ Transfer Factor นี้นะครับและยังผสมผสานกับผลไม้อื่นๆเช่นผงแครอทม่วงผงองุ่นม่วงผงแอปเปิล ผงอาซาอิ ผงเบอร์รี่ แล้วก็ elderberry นะครับ ประโยชน์อื่นๆ ประโยชน์หลักเลย ก็คือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดป้องกันริ้วรอยแห่งวัย ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ประโยชน์รองลงไปนั่นก็คืออาสุขภาพของสมอง สุขภาพของหัวใจ และให้ความสดชื่นบวกพละกำลังที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับครับนี่คือหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่กระตุ้นเสริมภูมิคุ้มกันโดยตรง นอกจากคุณจะได้คุณค่าของน้ำผลไม้แล้ว คุณยังจะได้ได้คุณค่าของสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันจากนมแม่ เพื่อที่จะไปเสริมให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณคุณมีความแข็งแรง ให้มันทันยุคทันสมัยกับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วย ไม่มีใครจะช่วยเหลือเราได้ดีเท่ากับการที่เราจะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะครับ สินค้าดีมีคุณภาพ โฟร์ไลท์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์พลัสขวดสีน้ำเงิน ที่มีส่วนผสมของนาโนแฟกเตอร์ อุลตราแฟกเตอร์ โอโวแฟกเตอร์ สารสกัดเห็ดชิตาเกะ สารสกัดเห็ดไมตาเกะ สังกะสี ว่านหางจระเข้ เบเกอร์ยีสต์ ถั่งเช่า เห็ดกระดุมบราซิล เมล็ดข้าวโอ๊ตสด ไอ พี หก สารสกัดใบมะกอก และไฟโตสเตอรอล ส่วนผสมนี้ทำให้โฟร์ไลท์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์พลัสสามารถกระตุ้น เอ็น เค เซลล์ได้ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Memory Cell สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไซโตไคน์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แอนติบอดี ไอ จี เอ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และมาโครฟาจ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จดสิทธิบัตรความเป็นเจ้าของเฉพาะบริษัทโฟร์ไลท์รีเสิร์ชเท่านั้น โฟร์ไลท์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์พลัสใช้เพื่อการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ให้ภูมิคุ้มกันทำงานอย่างรวดเร็ว เพิ่มเซลล์การจดจำให้กับเซลล์ภูมิคุ้มกันของคุณ เร่งการสร้างแอนติบอดีให้กับร่างกาย คล้ายกับการทำงานของวัคซีน แต่มีข้อมูลเชื้อโรคที่หลากหลายกว่าวัคซีนทั่วไป ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานสากล จี เอ็ม พี ทุกขั้นตอนการผลิตถูกตรวจสอบอย่างละเอียดจากนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัย ปลอดภัยไม่มีอันตราย ไม่มีผลข้างเคียง ได้รับรางวัลอาหารเสริมภูมิคุ้มกันดีเด่นในปี สองพันสิบเก้า จากอเมริกา อีกทั้งมีการบันทึกไว้ในหนังสือบรรณานุกรมยาและอาหารเสริม พี ดี อาร์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก และมียอดขายสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในยุคของไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดที่ทุกคนต้องการที่จะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงสำหรับท่านที่รักสุขภาพรับประทานวันละสองแคปซูลเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้เตรียมพร้อมสู้กับไวรัสอยู่เสมอ หนึ่งขวดมี เก้าสิบ แคปซูลทานได้ หนึ่ง เดือนครึ่ง ผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกา มั่นใจในคุณภาพการสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน เมื่อคุณใช้ โฟร์ไลท์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์พลัสขวดสีน้ำเงิน อย่ารอช้าโทรหาเราสิครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก สี่ สี่ หก สาม หก